สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง เด็กหญิงสองคนไปขุดปูในทุ่งนานะคะ เด็กหญิงคนนั้นก็คือรัศมีตอนอยู่ป หนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้องสาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง ชื่อน้องแสงเดือน ตอนนั้นรัศมีกับน้องแสงเดือน ชวนกันไปขุดปูที่ทุ่งนา แล้วก็เดินไป ก็ห่างไกลจากบ้านประมาณ สี่ห้ากิโลนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็ไปขุดปูได้ปูเต็มถังเลยนะคะ เรามีเสียมคนละอัน แล้วก็แต่ถังหนึ่งถังก็คือภาษาเขมรเขาเรียกกรุ เอากรุไปแล้วก็ไปขุดปูได้ปูเกือบเต็มถังนะคะ แล้วก็เก็บผักบุ้งด้วย แล้วก็เก็บผักกระถิน แล้วก็ไปเก็บผลไม้ที่ทุ่งนามันจะมีใกล้ภูเขาก็มีผลไม้ด้วย ทีนี้พอดีช่วงนั้นนะช่วงบ่ายๆอยู่ๆท้องฟ้าครึ้ม เมฆดำเสียงฟ้าร้องตึมตึมตึม ทีนี้ฝนก็ตกอย่างแรงนะคะ เราสองคนพี่น้องก็ไปหลบอยู่ที่กระท่อม ก็เราก็รอว่าถ้าฝนหยุดตกก็จะเดินกลับบ้าน ทีนี้อยู่ๆก็มีจักรยาน มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนหนุ่มจักรยาน มาขอหลบฝนด้วย ทีนี้ผู้ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าน้องมาใกล้ๆพี่สิ บอกว่าเดี๋ยวจะให้ขนม พวกเราก็เลยกลัว ก็เลยเพราะว่าคุณแม่เคยสอนไว้ว่าถ้าเกิดคนแปลกหน้าจะให้ขนม ก็ไม่ต้องเอาขนม ทีนี้ก็เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวพี่ พี่มาขอหลบฝนด้วย พวกเราก็เลยสะกิดกัน ตอนแรกก็เอาปูลงมาด้วย เอาเสียมมาด้วย แล้วก็ว่ากันวิ่งวิ่ง ทีนี้ผู้ชายคนนั้นบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง พี่ไม่ทำอะไร แต่พวกเราก็ไม่เชื่อใจ พวกเราก็ทิ้งถังปูทิ้งเสียมวิ่งเอาตัวรอด พอวิ่งวิ่ง อ้าวไปเจอรถเก๋ง ก็คือรถเก๋งขับมา รถเก๋งก็คือที่ทุ่งนามันจะมีติดถนน สมัยนั้นเป็นถนนลูกรัง ก็หยุดก่อน หนูสองคนไปไหนมานี่มานี่ พวกเราก็วิ่ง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  ก็วิ่งไปหาพวกคนที่ทำนา เราก็ไม่เอาขนมนะคะ วิ่งหนีอย่างเดียว เสียดายปูก็เสียดาย เสียดายเสียมก็เสียดาย แต่พวกเราก็